มารู้จักการดึงดูดเงินด้วย 9 วิธีง่ายๆกันค่ะ การดึงดูดเงินเนี่ยเป็นงานอาร์ตนะคะ มากกว่าวิทยาศาสตร์ มันเกี่ยวกับความจำและการสร้างภาพที่ชัดเจนนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น วิธีที่ 1 คือคุณเชื่อความสามารถของตัวคุณเองค่ะ ว่าสามารถดึงดูดเงินได้ มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะของความสำเร็จ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณลงมือทำจนถึงเป้าหมาย และคุณสามารถจัดการมันได้ค่ะ วิธีที่ 2 คือคุณลงมือทำตามความเชื่อนั้นเลย ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถดึงดูดเงินได้ คุณทำมันทุกๆวัน ไม่ว่ามันจะเล็กจะน้อย มันก็จะค่อยๆขยับเข้าสู่เป้าหมายของคุณค่ะ จดจ่อกับสิ่งที่ทำ จัดเรียงกิจกรรมของคุณ และให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย วิธีที่ 3 คือสร้างความคิดบวกให้ล้อมรอบในเงินของคุณ เงินช่วยสร้างบรรยากาศที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานมหาศาลให้ชีวิตคุณมีอิสระ คุณมีความสำเร็จได้มากมายเหลือล้นค่ะ เงินเป็นพลังงานบวกนะคะ ให้คุณจินตนาการว่าคุณมีเงินพอที่จะไปทำบุญช่วยเหลือคนอื่น มีเงินพอที่จะจ่ายเงิน และก็ขอบคุณเงินจำนวนนั้นๆค่ะ 4 คือมองว่ารายได้ของคุณที่สมควรจะได้รับ ให้คุณคิดว่าคุณสามารถทำได้ มีเงินมหาศาล และสร้างภาพให้ชัดเจนว่าคุณอยู่ที่ไหน ทำอะไร คุณสามารถมีฐานะการเงินที่มั่งคั่งได้ค่ะ 5 การให้มากกว่าการรับ การให้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของการดึงดูดเงินนะคะ ให้คุณคิดว่าคุณมีอิสระ ไม่คาดหวังที่จะได้รับอะไรตอบแทน คุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับมากกว่าที่คุณคิดค่ะ 6 ยินดีกับอะไรก็ตามที่คุณมี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกับอะไรก็ตามที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น จากความขาดแคลนเป็นมากมายเหลือล้นนะคะ อนุญาตให้เงินและพรอันมหาศาลเข้าสู่ชีวิตคุณค่ะ 7 คือรับความเสี่ยง บางครั้งคุณจะต้องรับความเสี่ยงที่จะสำเร็จ อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากพื้นที่ที่ปลอดภัย หรือว่าพื้นที่ที่คุณสบายใจอยู่เดิมๆนะคะ ลองทำใหม่ๆ ลองทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีขึ้น รู้สึกดี มันคือความกดดันค่ะ แต่ว่ามันก็คือความดึงดูดของเงินจำนวนมหาศาลเหมือนกัน 8 คือสร้างเครือข่ายและผูกมิตรกับผู้อื่น การมีเครือข่ายและก็มีกลุ่มคนที่เรารู้จัก เมื่อเราเจอคนที่ใช่ มันจะเปิดโอกาสต่างๆ ให้เงินเข้ามาหาคุณมากขึ้น คุณไม่รู้หรอกว่าใครบางคนนะคะ อาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จไปยังเป้าหมายได้ 9 ตรวจสุขภาพทางการเงินของคุณค่ะ ลองดูว่าคุณลงบัญชีครบถ้วนและถูกต้องไหม การจัดสรรเงินแต่ละส่วนสามารถจัดการเงินได้อย่างเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าการลงทุนสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหม มีเงินสำรองฉุกเฉินหรือไม่ ทั้งหมด 9 วิธีนี้มันสามารถที่ทำให้คุณได้ถึงเป้าหมายแน่นอน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะ